วันนี้มาดูการตรวจสอบตรวจเช็คทรงผมชื่อทรงอะไรคุณนาย ความสูงนั้นไถแบบไหน
เอานวลกระนวล
นวลคืนเป็นธรรมชาติเนี่ยถูกต้องแล้วเพราะว่าศีรษะของของนายแบบอ่ะท่านเป็นหลุมเป็นบ่อเต็มใช่ไหมไล่เฟียดไม่เหมาะไม่สวย
นวลคืน
ไถแบบรองฟัน จะสวยๆ ทีเนี้ยตรงตรงที่ต้องปรับปรุงก็คืออะไรปีกขอบนะพี่เนี่ยตรงเนี้ย รอยรอยหวีแล้วปาดออกอีกมันบานอยู่เนี่ย เห็นไหม ข้างนี้ก็ทำได้ดีมีข้างนี้นิดนึง ไปรอยแล้วปาดออก น้อยไป ทางนี้ตรงนี้เดี๋ยว ตั้งบีขึ้นอย่าไปอย่างงั้นอย่างงั้นปล่อยปล่อยปล่อยก่อน ทางธรรมดาลอยๆธรรมดาแล้วก็ปาดออกแค่นี้พี่ โอเคไหม เอาทำเอง อ่าแล้วก็แอบดูกระจก อ่าไม่มีกระจกก็ชะโงกดูใช่ไหม นั่นแหละ สวยยังดีกว่าเก่าไหม ข้างบนมันยาวไปปะเนี่ย กี่นิ้วข้างบนอ่ะ
ตามนี้
อืมอืม นั่นแหละก็เกาเอา เนี่ย มันได้เก้าสิบคะแนนเนื่องจากอะไรผมตัดไม่หมดเนี่ยตัวเนี้ยโดนหักไปห้าคะแนน นะ ความสวยความหล่อไม่เกี่ยว ผมเน้นตัดให้สะอาดตัดให้หมดแค่นั้นเอง นะถามว่า เก้าสิบคะแนนเก้าสิบห้าเนี่ยทำมาหากินได้ไหม รวยรวยเฮงเฮงรวยรวย เอาไปสู้ๆนะทีมงานช่างใหญ่ ร่วมกับสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่และสมาคมไทยบาร์เบอร์นะ จัดมหกรรมตัดผมฟรีเพื่อประชาชน วันนี้ก็หมดลูกค้าหมดชาวบ้านแล้วชาวบ้านก็ สลายตัวกันหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ ลูกศิษย์ช่างใหญ่นะ ตอนนี้ก็มีช่างโจ้สาแก้วนะอาจารย์ลิต้า
เสาร์หน้าเนี่ย
อาจารย์ลิต้าหนองคาย
แค่นะ
แล้วก็ อาจารย์ แล้วก็ช่างแอนลำปางเลยโอ้เสาร์นี้ก็เยอะนะวันนี้ก็น่าจะสามสิบหัวได้มั้ง อาจารย์มาตอนไหน ตอนนี้ห้าคนแล้วเนี่ยน่าจะพี่แอนกี่คน หกหกเจ็ดคนมั้ง
ประมาณยี่สิบแต่วันนี้
เยอะอยู่ ยี่สิบกว่านะ
ไม่น่าจะถึงยี่สิบเพราะเราตัดไปหกคนห้าหก
เอาเสาร์หน้าเยอะกว่านี้ โอเคเอาแค่นี้ก็เอาแค่นี้พอเมื่อยหมดแรง
สิบห้าคนสิบเจ็ดสิบแปดคน
ก็พอแล้วแหละไม่ต้องเยอะ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ตามมาเขียนลงชื่อไปสิบห้าคนแล้วหยุดรับก่อน
รถมันเสียวันนี้อยู่ในรถคันนั้นน่ะ
ไม่พูดถึงว่าเขียนไปสักสิบห้าชื่อแล้วก็หยุดก่อนบอกไม่ต้องลงเพิ่ม
เออเออดีดีดีใช่
เอาให้หมดก่อน แล้วถึงมาทำใหม่เพราะคนเราน้อย
ใช่ อืม
ไม่งั้นพอคนรอรอถ้าถึงเวลาไม่ได้ทำก็จะเสียใจ
อืม
เราก็จะมานั่งโอ้ไม่ทำคนโน้นไม่ทำคนนี้
เป็นทุกข์อีกใช่ไหม
แต่ถ้าเยอะคนเยอะเราก็ให้เขาลงไปเรื่อยๆ
เอาลองฟันพี่แอนอย่าลืมตรงนี้ด้วย เก็บให้หมดพี่ ชอบแจกชาวบ้านใช้อยู่เรื่อยเลย ใครแปลกแจกไปเรื่อย
หาย ซื้อปุ๊บหายปั๊บไม่รู้หายไปไหนใช้คนเดียวด้วย
รักษาให้ดีของตัวเอง
ไม่ใช่ว่าเออหลายคนช่วย
อาจารย์ลิต้าก็เหมือนกันของอยู่ในรถทั้งใหญ่อยู่ <laughs> สายชาร์จไม่มีอีก
หายทีละอย่างสองอย่าง
บรรยากาศครับ ริมน้ำ ที่วัดหนองใหญ่ ตัดเสร็จแล้วก็ช่วยกันเก็บของ ปัดกวาด